ในยางที่เปิดกรีดแล้วควรใส่ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรดีคะคุณพี่จิราพรขันตรีมิตรถามเข้ามานะครับ เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายคนคงอยากจะรู้เหมือนกันครับว่า ยางที่เปิดกรีดเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรดีใช่ไหมครับ อันดับแรกครับเรามาเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่า ในปุ๋ยเคมีจะมี สูตร NPK ใช่ไหมครับสูตร NPK เนี่ยนะครับคือธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับธาตุอาหาร3ธาตุนี้นะครับในปุ๋ยเคมีนะครับจะมีธาตุอาหาร3ธาตุนี้นะครับเพื่อนๆดูรูปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆวิเคราะห์นะครับ คือในน้ำยาง100กิโลนะครับในยางก้อนถ้วย100กิโลนะครับ นักวิชาการนะครับเขาไปค้นพบครับว่าในน้ำยาง100กิโลมีไนโตรเจนอยู่2กิโลมีฟอสฟอรัสอยู่ 0.5 กิโลหรือครึ่งกิโลมีโพแทสเซียมอยู่ 2.5 กิโลหรือ2กิโลครึ่งนะครับ และเจอแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับเจอธาตุรองมาอีก3ธาตุเจอธาตุเสริมมาอีก8ธาตุครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการใช้ธาตุอาหารมาแปลงเป็นน้ำยางหรือว่าใช้ธาตุอาหารมาสร้างความเจริญเติบโตนะครับแสดงว่ายางไม่ได้ใช้เฉพาะธาตุหลัก3ธาตุเท่านั้นนะครับแต่ธาตุหลักนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะใส่เฉพาะธาตุหลักอย่างเดียวนะครับก็ สูตรเราก็ดูตามนี้ครับ100กิโล2นะครับเจอในไนโตรเจน2ใช่ไหมครับฟอสฟอรัสเจอ 0.5 โพแทสเซียมเจอ 2.5 เราก็ใส่เผื่อไว้นะครับ2เราก็ใส่เกินไปครับสัก6สัก10ก็ได้นะครับหรือ15ก็ได้นะครับเกินไปนะครับแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับก็ เขาใช้อยู่ที่ 0.5 นะครับเราก็ใส่เกินไปครับสัก3สัก5สัก8ก็ได้ครับ และอย่างที่3นะครับก็คือโพแทสเซียมนะครับเขาใช้อยู่ที่ร้อยละ2กิโลครึ่งแล้วก็ใส่ไปสักสูตรก็ ใส่มากกว่า 2.5 นะครับใส่สัก10หรือ5อย่างนี้ก็เพียงพอนะครับแต่ที่สำคัญนะครับถ้าเราใส่เฉพาะธาตุหลักอย่างเดียว ถ้าในดินของเรามีธาตุรองมีธาตุเสริมอยู่แล้วอันนี้โอเคครับแต่ถ้าในดินของเรานะครับธาตุรองกับธาตุเสริมถูกนำมาใช้หมดแล้วเวลาเราไปใส่ปุ๋ยหรือว่าเวลาเราไปเติมนะครับเราไปเติมเฉพาะธาตุหลัก ต้นยางพารานะครับก็จะไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าธาตุหลักอย่างเดียวจะไม่สามารถถูกนำไปแปลงเป็นน้ำยางรวมกันได้ครับเพราะในการแปลงเป็นน้ำยางนะครับเขาจะต้องใช้ธาตุอาหารทั้งหมดรวมกัน14ธาตุนะครับแต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องใส่ด้วยนะครับใส่ธาตุรองธาตุเสริมด้วย สรุปเลยครับว่าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรดีนะครับให้เราดูสูตรนี้เป็นเกณฑ์เลยนะครับหรืออย่างนี้เลยก็ได้ครับ สูตรเสมอ ก็ได้นะครับ 15 15 15 แต่ขอให้มีธาตุรองธาตุเสริมด้วย นะครับ ถ้าไม่มีธาตุรองธาตุเสริมครับ ก็ เปล่าประโยชน์อีกแล้วครับ ไม่เกิดประโยชน์อีกแล้วครับ หรือว่าสูตร 16 16 16 หรือสูตรอะไรก็ได้ครับ ขอให้มีเลข 3 ตัว นะครับ NPK นะครับ ต้องมี 3 ตัวนะครับ มันถึงจะเพียงพอนะครับ แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริม ที่สำคัญเลยนะครับ คือธาตุรองกับธาตุเสริมนะครับ ส่วนมากนะครับ ในบ้านเรานะครับ ไม่ค่อยขาดหรอกครับธาตุหลัก ส่วนมากขาดธาตุรองกับธาตุเสริม เพราะเราไม่ได้ค่อย เติมให้มันนะครับ ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับมัน นะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการเติมธาตุอาหารครับ เติมธาตุครบดีกว่าธาตุที่มีแค่3ธาตุนะครับ เติม เคมีแล้วก็เติมปุ๋ยบำรุงดินด้วยนะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ จะดีที่สุดนะครับ